ที่เห็นสีขาวขยับขยับคือออฟไวท์นะครับ แมวตัวขาว ที่ว่าท้อง ตอนนี้ก็พยายามแบบ หาเดินหาทั่วห้องหาคล้ายๆหาที่คลอดแล้ว จากประสบการณ์ แต่มันจะชอบแบบรกๆ ถ้าไม่รกมันก็แบบไม่ไม่ไม่ ไม่อยู่ <laughs> ตัวดำก็ตามติดเลย เพราะว่าข้างนอกมันโล่งๆนะครับ มันมัน มันก็เลยอาจจะชอบที่รกๆ อืม อืม เอาตามสบายเลย คลอดก่อนค่อยว่ากัน แต่ตัวดำมันจะไปกวนเขาทำไม เจอไหมเอาไว้ที่คลอด อืม อืม มุมนี้ ที่เห็นเห็นมาจองจองไว้นะ มีสองมุมแล้วข้างข้าง ข้างเตียง เอาไงเอาไว้เอาเลยจัดเลยก็ได้ไหม สมหวังอย่าไปกวนพี่เขานะ พี่เขาหาที่คลอด โอ้ยสมหวังเลยสมหวัง ถ้าจะสังเกตบางทีตัวขาวจะชอบหงุดหงิดนะ ไม่รู้หงุดหงิดเพราะคลอดหรือหงุดหงิดเพราะไอ้สมหวังกวน สมหวัง ตามติดชีวิตเขาจังเลยนะ ฮะ หรือว่า คอยช่วย แต่แต่ตัวดำก็แปลกๆนะเขาแบบว่าเออชอบชอบตามตัวขาว ตามตัวขาว ตามหรือว่ากวนก็ไม่รู้ น่าน่าจะให้กำลังใจนะดูแล้วเนาะ อันนี้คือ จะ จะทำห้องคลอดให้ แมวตัวขาวนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่มีที่รก ดีกว่าออกไปคลอดข้างนอก สมหวังว่าทำอะไรกัน อ่า ผู้ช่วยมาแล้วครับ โอเค อันนี้ เราก็จะมากางเต็นท์ให้กับแมวตัวขาว เพื่อหาที่คลอดนะครับ เพราะว่าบางทีแบบห้องเรามันก็แคบๆมัน มันปกติมันต้องรกๆมันถึงจะชอบที่ห้องเก่ามัน อุปกรณ์อะไรวางระเกะระกะแต่ที่นี่มันวางข้างนอกได้ อืมมันก็เลยดูโล่งๆนิดนึงแต่อันนี้ก็พยายามทำให้รกนะ <laughs> เพื่อให้เพื่อให้มันหาที่คลอดมุมคลอดได้ ในห้องมันมันก็ไปดูหลายรอบแล้ว ไปดูไว้ล่ะเผื่อจังหวะแบบปิดห้อง มันคลอดไม่ทัน เนี่ยจะทำเป็นแบบ กางเต็นท์เลย เผื่อมันชอบแบบแคบๆอยู่อ่า รอแป๊บหนึ่งเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ อันนี้จะกางเต็นท์ให้ให้คลอดเลยนะเข้าใจไหม โอเคไหมเอาไว้ อืมอย่าไปคลอดข้างนอกนะตามหาไม่เจอนะยิ่งมีแต่ป่า แต่ตัวขาวก็ล่าเริง ทำอะไร ทำอะไรมีส่วนร่วม <laughs> แล้วก็มาให้กำลังใจ มุมใครมุมมัน อืมอืม <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปจับเป็นฝั่งโน้นก่อน อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไว้ เอาไว้ดูบ้านใหม่หน่อย <laughs> อันนี้บ้านสมหวัง <laughs> สมหวังพี่เอาไว้ก็ได้บ้านใหม่แล้วนะ เอ๊ะ สมหวัง สมหวังพี่เอาไว้เขาได้บ้านใหม่นะนี่กล่อง เอาไว้ โอเคไหมเอาไว้ หันมาเนี่ย หันประตูออกมา หันประตูออกมา มันมันจะไปแล้วนะ เออ อืม อืมเอาไว้นี่แหละ เอาไว้งงมันคืออะไร ฮะ
นี่
อืมเอาไว้ มา มาเข้ามาอยู่
งั้นไม่หาผ้ามารอง
เอามันมีผ้ายาง น่าจะ น่าจะ น่าจะโอเคไหมเนี่ย มา เอาไว้ นี่ มา มา มาดูเนี่ย มาดูบ้านใหม่เนี่ย เนาะ มาดู เฮ้ย ไว้ ไว้เนี่ย นี่ เอาไว้ มาเนี่ย นี่ โอเคไหมเนี่ย นี่นี่นี่ ลองลองลองเข้าไปดู
เอาผ้ามั่งเอาผ้าอะไรเนี่ย
ผ้า ผ้าอยู่ข้าง ข้าง ข้างเตียงมีอยู่นะ เอาไปสำรวจแล้ว แบบนี้โอไหม เอาไว้
เอาผ้าไปปูอ่ะ
ผ้าอยู่ข้างเตียงมีอยู่ผืนนึง เดี๋ยวหาผ้าอะไรก็ได้ ยังไงเอาไป ระวัง มาเล่นนี่ ระวัง ฝั่งนี้ มา ฝั่งนี้นี่ นี่ดู มา มานี่ ไอ้เนาะ มา มานี่ มาเช็ค พี่เอาไว้เขาเช็คระบบแล้วเนี่ย นี่ นู่นนี่ พี่เอาไว้เขาเข้ามาเล่นแล้วเนี่ย เห็นไหม หรือว่าพี่ให้เขาไม่ให้เข้า เอาละ เอาละ ดู นักสำรวจ แต่เอาแต่สมหวังหาย เนี่ย ตัวนี้แหละ น่าจะ น่าจะโอเคแล้วเนี่ย ไอ้อันนี้ต้องเข้าไป ตัวนี้แมว อาจจะเป็นแมวข้างบ้านมากินอาหาร ไป อย่าไปกวนเขา ไปก่อน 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 อย่าเพิ่งไปกวนเขา เดี๋ยวพี่เขา เดี๋ยวเขาไม่ ไม่ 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 ไม่อยู่อีก จะยาก ไป ไปเล่นข้างนอกไหม ไป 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 อันนี้เดี๋ยวให้ อืม ไม่อยากมีส่วนร่วม มันจะเป็นการกวนเขามากกว่าไหม ออกข้างนอกก่อน อืม โอ้ยแต่สมหวังมองไม่เห็นสมหวังเลย <laughs> มันทำไมมองไม่เห็นสมหวังล่ะ จริงนะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าพื้น พื้น พื้นนี่เป็น สีดำ แต่ แต่ของออกไปนี่มองเห็น เอ้ยสมหวังอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยนั่ง เห็นไหม อ้าปากอะ หาวหาวอยู่ <laughs> น่าจะโอเคนะ เอาไว้ตรงนี้อ่ะอืมโอเคนะ อืม หรือว่าเราต้องหัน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  หันประตูเข้าทางผนัง มันจะได้ จะได้มิดชิด อืม เล่นไปก่อนนะให้คุ้นเคยเอาตรงนี้แหละดีแล้ว อืม โอเคนะ โอเคใช่ไหมเอาไว้ฮะดีไหม น่าจะดีแหละเนี่ยดูดูแล้วเนี่ย อืม ให้ให้อยู่กันสองคนก่อนเดี๋ยวเราดูก่อน โอ้ เห็นสมหวังไหมครับ เห็นสมหวังไหมนั่งคู่กับออฟไว้ <laughs> โอ้ย สมหวังทำไม ทำไมมองไม่เจอเลย
มอง มองไม่เห็นเลยอ่ะ
สังเกตสมหวังไหมอ่ะไอ้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใกล้ๆเอา เห็นไหมเห็นตาไหมนี่แหละลูกตา
มองไม่เห็นสมหวัง
สมหวัง โอ้สนุกว่าสมหวังมันร้อนนะมันเล่นข้างนอกก็ได้เราไม่เกี่ยวเขาหรอกไหม อืม